ว้าว สวัสดีนะคะทุกคน เจอกันกับของเล่นน่ารักมากมาย ว้าว
มังกรแดง
ทุกคนรู้จักไหมตัวนี้ชื่ออะไร Fish ปลา นี่ปลาก็จะสะดีดสะดิ้ง อ่ะ เดี๋ยวให้มันว่ายน้ำให้ทุกคน อ้าว ว่ายได้ไหมนะย่า นี่มันว่ายไม่ได้นะคะ ทุกคนบนหญ้า นี่มันขยับหางแบบนี้เลย
ไปกันเป็นฝูงเลย
โอเค เดี๋ยวให้ปลาทำแบบนี้
หมาน้อยด้วย
เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Buffalo อ๋อ ว้าว ว้าว อุ้ย มันนั่งด้วยทุกคน เจ้า cow นั่งเล่น อ่ะ ปล่อยเจ้า cow นั่งเล่นไป
ดูสิ หมามันจะขึ้น
นี่ ส่วนตัวนี้ นี่ เจ้า elephant
โอ้โห หมาก็ตามไป
นี่
มังกรจะบินแล้วทุกคน
Elephant ก็มา โอ้ ว้าว ทุกคน สุดยอดไปเลย
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อ้าว
บ๊ายบาย
โอ้ นี่มันมาแล้ว ว้าว เจ้า zebra เดินโชว์ทุกคน โอ้ย หงายท้องไปแล้ว อ้าว ทุกคน มันเดินไม่ได้นะคะ Oh my god นอน อ้าว อีกตัวหนึ่ง นอนไปเลย เรียงรายกันเต็มไปหมดเลย อ่ะ นี่ โอ้ ว้าว นอนทุกตัวไปเลย นี่ส่วนตัวเจ้า cow นั่งเล่นเลยนะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย